สวัสดีฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ทางเรากำลังจะพาทุกท่านเข้าสู่ ป่าอเมซอนนะฮะตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ประเทศ มองโกเลียกำลังจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมดูวิธีการหาตงหาจิบนะฮะการใส่ตงใส่จิบจะเป็นวิธีการของชาว ชนเผ่ามองโกเลีย โอ้ยแม่มเลย ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการยามเจ็บยามตรงครับ กันเป็นวิธีการหากินของชาวภาคอีสานนะโอ้เดี๋ยวหมดแดงกัด เมียงหมดแดงกันหลายๆโอ้ยกัด <laughs> ครับเป็นวิธีการของชนชาวภาคอีสานนะครับเนาะถ้าฝนตกฤดูน้ำหลากของภาคอีสานหน้านานะครับน้ำมันจะไหลมาเยอะแยะแบบนี้ครับดูครับนี่คือธรรมชาติของชาวอีสาน แล้วคนอีสานเขาจะเอาวิธีการหาปลาอยู่หนึ่งประเภทเขาเรียกว่าใส่ตรงใส่เจ็บนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นชาวภาคกลางชาวภาคอื่นอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะแต่ภาคอีสานเขาจะรู้ดีวิธีการนี้เป็นวิธีการที่แบบว่าการหากินของชาวอีสานโอ้ยกูละยิงท่าเจ้าของ นี่ครับวันนี้ครับ ดีเจค่อยเสียกมาจากแพร่ภาพสดอยู่พี่น้องสัญญาณเน็ตบ่ดีก็เลยต้องถ่ายเป็นวิดีโอคลิปให้พี่น้องได้มาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ มันหาดูได้ยากมากครับตอนนี้ วิธีการแบบนี้มันต้องมาหาดูแถวภาคอีสานนะครับเนาะอีสานบ้านผมครับใส่ตรงใส่เจ็บเนี่ยหาปลาไปกินไปปนไปต้มไปออมเนี่ย มันจังสีเลยพี่น้องมันจังสีเลยบอกเลยว่ามันสุดยอดแห้งมันสุดยอดแห้งสุดยอดหลายเอ้ายางน้ำมาพี่น้องมา พูดนะบรรยากาศดีดีพี่น้องเลย มาทีมงานเท่า น้ำก็ได้ไหน กูเลย ห่วยห่วยห่วย เสียงยังสิล่ะ นี่ครับบรรยากาศโอ้ยน้ำไหลลองไหลลองครับเนี่ยพื้นเมืองประเพณีเดือนเจียงยี่บุญข้าวกำพ่อแม่เฮาพาทำเดือนสีน้ำละพาแห่กันล้อนเดือนห้าแม่นสงกรานต์บ่าวสาวต่างสาดน้ำกันมาเบิ่งครับมาเบิ่ง นี่พี่น้อง อาจจะไม่เคยดูและเคยเห็นนะฮะมาดูนะฮะนี่คือวิธีการนี่คืออุปกรณ์หาปลาของชาวภาคอีสานครับที่แถวบ้านผมอุบลราชธานีเขาจะเรียกว่าตรง นี่เป็นฐานหาปลาเดี๋ยวมาไว้น้ำห่วยน้ำหนองน้ำลำห่วยลำหนองครับพี่น้องครับ มันสุดยอดหลายแต่ตอนนี้ผมละยืงกับสุดเจ้าของ <laughs> โว้ยกูกับสุภาพโว้ยมาให้มาหน้าโคตรแม่มึงเลย ขันไปยางพระละก่อนกูจะใส่ขนาดไหน แกะไรหรอก
เมียนลงเลย
ยามตรงครับยามตรงครับพี่น้อง พูดนะ สุดยอดครับนี่ครับนี่คือ เขาเอิ้น สอนพี่น้องครับเขาเรียกว่าสอนหรือจิบนะครับส่วนอันใหญ่เขาเรียกว่าตงนะครับจะเป็นน้ำปลามันจะไหลมาจากทางด้านบนของลำห้วยลำคลองเราก็จะมาขวางทางน้ำด้วยตงนะครับพี่น้องครับนี่ครับมาดูครับคุณอาจจะไม่ได้ดูไม่ได้เห็นนานแล้วดีเจคอยเสียกพาคุณมาดูมา เบิงมาที่นี่
ขึ้นละ
หมานบ่หมาน
หมานบ่หมานมาเบิงมาที่นี่พี่น้อง พูดอะไรวันนี้ได้ปลาคอน้อยแล้วปลาคอน้อยแล้ว เอา เทลงใสเทลงล่างมือบ่
เอาใส่นี่ได้ยังค่อยเหลือ
พูดอะไรมาเบิงพี่น้องโอ้ ปรากฏว่ามีแต่ผักมีแต่บักกะปู
ปลาตอง
มีแต่ใบตองมาที่นี่ บ่มีปลาเลยบ่มีปลาเลย มีแต่ปลาหน่อยๆปลาคอน้อยปลาคอน้อยกับผัก มีตอนนี้ โอ้ยมันบ่มีปลาเลยมีแต่ใบไม้แล้วนี่
เฮ้ยยังก็บ่หมานเด้อ
น้ำเบิด
มันบ่หมานบ่หมานย้อนกูใส่สูตรมานี่แหละยังบ่หมานแม่มึงเอ้ยมื้อหน้ากูอีปลาคุยมาเอา เอาครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการดีๆครับกับบรรยากาศของวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานครับที่หากินอาหารมุ่นมั่งอีสานนะครับดีมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายครับมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัด อีสานครับอีสานมี20จังหวัดนะครับแผ่นดินเจ้าฟ้าประธานนามแผ่นดินเห็นตะวันก่อนไกลในสยามจังหวัดอุบลราชธานีครับห่างจากตัวเมืองหลวง689กิโลเมตรครับมีโอกาสมาเที่ยวอุบลครับมาเที่ยวอำเภอพิบูลมังสาหารทุ่งนามือปราบครับมาเยี่ยมยามผมครับสุดยอดสุดยอดมือปราบอินดี้ครับมือปราบอินดี้ซูบูดอกซูบูอินดี้เท่านี้ละเท่านี้ละสวัสดีครับ